สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จงานแล้วนะคะ ฝนก็จะมาดูคัน ร้อยสิบห้านะคะ กำลังจะเอามาทำสีใหม่ค่ะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันเลยนะคะ ว่าเขาจะทำสีไหนกัน เดี๋ยวจะไปสอบถามพ่อด้วยค่ะ พอดีพาพ่อกับแม่มาด้วยนะคะ ก็คือลุงกับป้านั่นแหละค่ะ ทีมงานเดียวกันค่ะ ตอนนี้ก็ขี่รถดำลูกชาย ลูกชาย ลูกชาย มาเบิ่งเดี๋ยวก็ดับรถก่อน มืดเลยอะ เจ้ามาเบิ่งรถ เห็นไหมคะทุกคนเจ้ามาเบิ่งรถ ขออนุญาตลงไปดูรถ ไม่นะคือมีแต่สิว นี่นะคะ เราก็มาดูรถ โอ้ยเขาจะเลิกงาน คนขี่ดินยิ่งติดอยู่ ขี่ดินติดเต็มเลย เดี๋ยวไปดูรถร้อยคันสิบห้าใช่แม่คันร้อยสิบห้า คันร้อยสิบห้า
ขนาดนี้วะ ขนาดได้มาข้างกระจกลอยมาขนาดว่ามึงมัน
ใช่หมดแล้ว
ข้างก็ไม่ไล่มาละคน มันไม่ได้ว่าหินว่ากันแรงหินการหินกระจกเลยข้าง
เราไปเบิ่งคันร้อยสิบห้า โอ้ปิดอันนั้นแล้วตัวนี้ เป็นลายการ์ตูน สีนี่ก็สวย นี่คันเก่าที่ฝนเคยขับ เชื่อมไม่เบิด โอ้ยเชื่อม นี่ท่าเลย ท่าเชื่อม ช่างไปแต่ละ
น่าจะสร้าง
สร้าง
สีน้ำเงินเลยนะอันนั้นน้ำเงินทะเลผมว่าที่เอาเป็นสีฟ้าเพราะว่าในเหลี่ยมมันสีฟ้ามันเป็นแจ้งจอดท่านได้ไปไปแจ้ง
สีฟ้า
อืมจะเอาสีอยู่
ปานใดเด้ยามเราไปสมสี
อืม บ่มีครับ
สี ฟ้าโกเบ
โกเบนออกเขียวเด้ให้เป็นโกเบ เป็นโกเขียวโกเบเด้
ฟ้ามิ้น
คือเป็นสีโกเบเลยแม่นบ่
ผมก็บ่รู้คือกันครับ
แต่ว่าอันเป็นสีรถโกบีแล้วสั่งแล้ว
แต่ว่ามันมีแต่รูปมันมีแต่รูปในโทรศัพท์
พอเวลาเขาสมแล้วมาเทียบมันเข้ามาแล้วบัด
นี่ พ่อก็กำลังจะบอกช่างนะคะว่าให้ทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ
เฮ็ดเป็นลายไหนบัด
เฮ็ดเป็นไล่แบบขั้นอยู่ข้างเลยเนาะ
ครับครับ
ผมนี่ของน้ำฝนดั้มซิ่ง ตอนเฮ็ดรถใหม่ๆร้อยสิบห้าสาวร้อยสิบห้ากับร้อยสิบห้าเฮ็ดเป็นไล่แบบรถคันใหม่
ครับ
อันนี้คือ
นะคะจอดอยู่ข้างนอก
ผู้สร้างหลอดเป็นส่ง
ครับ
เพราะว่าให้เพิ่นมาเก็บสีเฮ็ดฝาท้ายฝาเทเฮ็ดกันสอกกันสาดกันชนให้ใหม่ให้มันงามๆ เฮ็ดไล่ ธงชาติฝังใน แล้วก็ไล่ เสา ก็คาง แล้วก็บะโคน แล้วก็ฝาท้าย
ฟ้าทาง อันนี้ได้เพราะกันศาสตร์อีหยังกัน
พร้อมกันศาสตร์กันศาสตร์แต่งใหม่
มันต่ำ
จัดใหม่ ล็อกไฟไทยไฟให้มันงาม อีกบ่โดนก็ได้ออกไปแล่นดอกพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้เห็น
อ๋อนั่นเดี๋ยวพ่อจะให้รูปอีหยังนั่น
แล้วก็พอกัน
ว่าเดี๋ยวก็พ้อกันเดี๋ยวก็ได้เห็น
ครับ
มองอันนั้นรูปการ์ตูนพ่อจะให้รูปหยัง
อีกประมาณไม่เกินสองอาทิตย์ จบ
ถ้าพ่อจะให้รูปอีหยัง
ข้างหลังรูปโดเรมอนครับ
รูปโดเรมอน
เออดูโด
ครับ
มาสันสร้างว่าจะคือ
เรมอน เออมันจะงาม ครับซ้ำนี่แหละมันคำ
มันคำ
ฝนสิไปโรงเรียนแล้ว
ครับ
นี่นะคะ อูสร้าง แล้วเพิ่นก็สิจัดการความเรียบร้อยให้ ข้างๆก็สิเอาแบบคันนี่แหละสองร้อยสิบ เอาคล้ายๆกัน นี่นะคะข้างๆที่เพิ่นจะเฮ็ดคือกัน นี่มุมข้าง อันนี้ก็สิเอาใส่ร้อยสิบห้า นี่ก็สิใส่ ไม้ร้อยสิบห้าสีคล้ายๆกัน
ฝนถอยมานี่ด้วย
จ้ะ อืมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ เพราะว่าฝนก็รินแล้ว โอ้ฝนก็สิกลับบ้าน แวะมาเบิ่งรถมันก็บ่แม่นไกลๆ ก็เห็นกันแล้วเนาะค่ะก็จะเฮ็ดตามนั่นแหละ แล้วก็ท่าเบิ่งตอนแล้วเพราะว่าวันที่ห้าธันวาฝนก็จะเอารถคันร้อยสิบห้านี่ออกไปคู่กับคันนี้แหละ เพราะว่าเป็นคันที่เคยขับก็จะขับเทดินเทหินเองพร้อมคันร้อยสิบห้าคันนี้ก็จะขับเอง แต่ว่าตอนตั้งขบวนฝนก็จะให้อีกทีมงานขับให้ เพราะว่าฝนก็ต้องมาขับคันนี้เนาะคันของเจ้าของ แต่ว่าคันร้อยสิบห้าก็จะเป็นผู้ถอยเทเองนะคะ <laughs> ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอตัวขับรถต่อก่อนนะคะ เพราะว่าบ้านอีกประมาณเกือบ สี่สิบ โลค่ะ กว่าจะถึงบ้านตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องเดินทางไปถึงบ้าน สี่สิบ โล แล้วก็ต้องต่อด้วยไปอุบลประมาณ ร้อยยี่สิบ โลค่ะ ก็รวมๆแล้วก็เกือบสองร้อย เกือบ สองร้อย โลค่ะ ประมาณ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ โลนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย